สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 2 แล้วของการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีนะครับที่เมืองสุราบายาประเทศอินโดนีเซีย สำหรับวันนี้นะครับ วันที่ 18 กรกฎาคมเป็นการแข่งขัน แมตช์แรกนะครับของกรุ๊ป B นะครับ ก็เริ่มแข่งขันตอนบ่าย 3 ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติสปป.ลาวนะครับพบกับทีมชาติออสเตรเลีย นะครับที่สนาม โกโลล่านะครับเมืองสุราบายา ก็ผลปรากฏว่าทีม ชาติออสเตรเลียนะครับก็ ถล่มเอาชนะทีมชาติลาวไปได้6-0ครับ ทีมของเทรเวอร์มอร์แกนนะครับหัวหน้าโค้ชชาว ออสเตรเลียเนี่ย ก็สามารถทำผลงานนะครับตามเป้าหมายได้ในแมตช์แรกอย่างค่อนข้างจะถล่มทลายนะ ก็คิดว่าเพราะว่าที่จริงแล้วสปป.ลาวเนี่ยเคยเป็นทีมรองแชมป์ ก็มีความมั่นใจสูงมากโดยเฉพาะในช่วงแรกก็บุกเข้าหาออสเตรเลียอย่างไม่เกรงกลัวเลยนะครับ มีโอกาสทำประตูด้วย แต่ว่าก็มาพลาดนะครับเสียประตูไป3ประตูในครึ่งแรกแล้วก็มาเสียประตูอีก3ประตูในครึ่งหลัง นะครับถ้าจะมองไปแล้วเนี่ยศักยภาพตัวผู้เล่นของออสเตรเลียถึงแม้ว่า นะครับทีมนี้ จะเป็นทีมอยู่ใน เอลีกนะครับ เป็นนักเตะที่มาจากเอลีก ของออสเตรเลียซึ่งนะครับเขามีทีมอีกทีมหนึ่งนะครับที่มีนักเตะ ที่ค้าแข่งอยู่ตามสโมสรใหญ่ในยุโรป แต่เขาไม่ได้นำชุดนั้นมาครับรอบนี้เขาเอานักเตะภายในเอลีกของเขาก็คือลีกออสเตรเลียเนี่ย นะครับเป็นการรวมทีมมา ทีมชุดนี้นะครับทางเทเวอร์มอร์แกนก็ได้เปิดเผยว่าเป็นทีมที่จะไปแข่งขันใน การแข่งขันชิงแชมป์เอเชียในปีหน้าด้วย ก็ถือว่าเป็นทีมที่เราจะคิดว่าเป็นทีมที่อ่อนแอไม่ได้เลยครับเห็นจากผลงานแล้วนะครับ ไม่ว่าจะมาจากสโมสรเวสเทิร์น ซิดนีย์นะครับ เอดิเลดยูไนเต็ดอย่างนี้ฮะซิดนีย์ FC หลายๆสโมสรยักษ์ใหญ่ที่นั่นน่ะ ก็ต่างมีนักเตะรุ่นเยาวชนนะครับอายุไม่เกิน 20 ปี ทั้งอยู่ในทีมสำรองอยู่ในทีมเยาวชนและบางตัวอยู่ใน ทีมตัวจริงของสโมสรใหญ่เหล่านี้ด้วยที่ติด ทีมนะฮะชุด U19 หรือ U20 ชุดนี้มา ก็ถือว่านะครับสปป.ลาวเนี่ยเล่นเต็มที่นะครับแต่ว่าพลาดไปหน่อยนึง ซึ่งเราจะเห็นได้ชัดเจนครับเกี่ยวกับเทคนิคการเล่นการวางแผน มันเป็นการแพ้ในเชิงเทคนิคแล้วก็ตัวผู้เล่นของสปป.ลาวเองเนี่ย ในการเล่นทักษะ ฝีเท้านะครับโดยเฉพาะความเร็วเนี่ย ยังสู้ทีมออสเตรเลียไม่ได้อย่างชัดเจน ทำให้พ่ายแพ้ไปด้วยสกอร์ที่สูงพอสมควรนะครับ แล้วก็คืนนี้นะครับคืนนี้เวลา 1 ทุ่มครึ่งเนี่ย ที่สนามโกโลราสนามเดิมนี่แหละเมืองสุราบายานะครับเป็นการแข่งขันแมตช์ที่2นะครับของกลุ่ม B จะเป็นการพบกันนะครับระหว่างทีมชาติเวียดนามนะครับก็จะพบกับทีมชาติพม่า ซึ่งจะแข่งกันในคืนนี้เวลาทุ่มครึ่งก็ติดตามชมได้ครับ เพราะว่าการได้เราได้ดูออสเตรเลียไปแล้ว ก็ถือว่าเป็นทีมชาติที่แข็งแกร่งทีมหนึ่งที่ถ้ามีโอกาสได้พบกันในรอบหน้านะไทยผ่านเข้ารอบได้เนี่ย ก็จะประมาทออสเตรเลียทีมนี้ไม่ได้เลย ไม่ได้น้อยหน้าทีม U16 U17 นะครับที่ชิงชนะเลิศกับเรา ที่ผ่านมาเลยนะครับออสเตรเลียทีมนี้เนี่ยถือว่าน่ากลัวพอสมควรครับ ส่วนทีมอีกทีมนึงที่เราควรจะติดตามดูคืนนี้คือเวียดนามครับ เพื่อนบ้านของเรานี่แหละ นะครับถือว่าเป็น ทีมชุดนะฮะของเวียดนามที่เป็นทีมเก่งของเขาเลยนะครับทีมเยาวชน ซึ่งทีมที่จะแข่งคืนนี้นะครับนักเตะเหล่านี้เนี่ย ของเวียดนามเนี่ยขึ้นมาจาก U16 U17 ซึ่งเมื่อก่อนใน U16 U17 ของเวียดนามเนี่ยแกร่งมากครับ ก็รอดูครับว่าครั้งนี้เนี่ยตัวผู้เล่นทั้งตัวเดิมและตัวเพิ่มเติมเข้ามาของเวียดนามจะเป็นอย่างไรบ้าง ในการพบกับทีมชาติพม่านะครับเมียนมานะฮะ ทีมชาติเมียนมาคืนนี้เวลาทุ่มครึ่ง ก็สามารถติดตามรับชมกันได้ สำหรับทีมชาติไทยนะครับจะลงแข่งขันในวันพรุ่งนี้ ในเวลา 19:30 น.ทีมชาติไทยพรุ่งนี้นะครับจะแข่งแมตช์แรกของสายแมตช์ที่2นะ เป็นเกมที่2ของกลุ่ม C พรุ่งนี้พบกับทีมชาติสิงคโปร์ครับ ก็ถือว่าเป็นถ้าจะมองว่าชื่อชั้นสิงคโปร์เป็นรองเราก็อาจจะใช่ครับ แต่ว่าจากการแถลงข่าวเมื่อวานนี้นะครับโค้ชทีมชาติสิงคโปร์ก็ได้กล่าวถึงทีมชาติไทยแล้วก็กล่าวถึงความมั่นใจถึงขั้นว่าจะเอาชนะทีมชาติไทยได้อย่างแน่นอนเพราะว่าทีมชาติสิงคโปร์ทีมนี้เนี่ย มีการเตรียมการมาอย่างดีเช่นเดียวกัน ทำให้ทีมชาติไทยของเราในชุด U19 ครั้งนี้จะไม่สามารถประมาททีมชาติสิงคโปร์ในวันพรุ่งนี้ได้เลยครับในแมตช์แรก ถ้าจะเข้ารอบให้ได้เนี่ย จะต้องเอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ให้ได้ครับ เพราะว่าแมตช์แรกเนี่ยถ้าเราไปพ่ายแพ้หรือเสมอเนี่ยโอกาสในการเข้ารอบเนี่ยจะมีน้อยลงทันที เพราะว่าเขาไม่ได้เอา2ทีมเข้ารอบครับเขาเอาทีมที่ได้อันดับ1ของสาย แล้วก็ทีมที่มีคะแนนดีที่สุดอันดับ2นะครับของแต่ละกลุ่มด้วยนะต้องมาวัดกันแต่ละกลุ่มอีก ซึ่งมันเป็นทัวร์นาเมนต์ที่คล้ายคลึงกับทีม U17 ของเรา นะครับในครั้งที่แล้วเนี่ย ที่อันดับ2เราร่วงไปหลายทีมถึงแม้จะชนะมานะครับไม่ว่าจะเป็น ทีมชาตินะครับอย่างทีมชาติกัมพูชาก็ร่วงครับ หลายๆทีมที่สามารถชนะในรอบแรกมาแต่ถ้าเกิด นะครับผลสกอร์โดยเฉพาะครั้งนี้เนี่ย การคัดเลือกทีมอันดับ2เนี่ย ในทัวร์นาเมนต์นี้ เขาไม่ได้เอาเรื่องอื่นนะครับเขาเอา head to head ขึ้นมาก่อนเลย นะครับเอาขึ้นมาก่อนเลยตรงนี้เนี่ยต้องระวังให้ดีครับในการแข่งขัน ดังนั้นนะครับทีมชาติไทยเราเนี่ยถ้าจะให้ดีนะครับจะต้องเก็บสกอร์ชนะ ผลชนะเท่านั้นครับที่จะสามารถผ่านเข้ารอบได้อย่างการันตีการเข้ารอบได้ แล้วก็ในสายของเราเนี่ย มีทั้งสิงคโปร์มีทั้งมาเลเซียนะครับ ซึ่งคู่ที่2คู่แรกนะครับก่อนเราเนี่ย บ่าย 3:30เนี่ยมาเลเซีย นะครับจะพบกับทีมชาติบรูไนครับที่อยู่ในกลุ่ม 4 กับเราเนี่ยพรุ่งนี้นะครับวันที่ 19 ก็จะเป็นวันแรกของการแข่งขันในกลุ่ม C ส่วนนะครับแมตช์ต่อไปของทีมชาติไทยก็คือวันที่ 22 กรกฎาคม ในเวลาบ่าย 3:30นะครับ เราก็จะได้เล่นกลางแดดนะฮะพบกับทีมชาติบรูไนนะครับ แล้วก็อีกแมตช์ต่อไปนะครับทีมชาติไทยของเรา ในวันที่ 25 เป็นแมตช์สุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่ม ในเวลาบ่าย 3 โมงนะครับกลางแดดอีกครั้งหนึ่ง เราจะพบกับทีมชาติมาเลเซีย ก็ให้กำลังใจทีมชาติไทยผ่านทาง AIS Play นะครับ สำหรับ 3 แมตช์แรกเนี่ย เราลุ้นให้ทีมชาติไทยเก็บชัยชนะให้ได้ครับโดยเฉพาะแมตช์สุดท้ายเนี่ยหนัก เจอกับมาเลเซียครับ ไม้เบื่อไม้เมาแชมป์เก่านะครับดังนั้นเนี่ยจะประมาทมาเลเซียไม่ได้เลย เราอยู่ในสายที่ค่อนข้างที่จะไม่ถือว่าอ่อนนะครับค่อนข้างจะแข็งเลย นะครับอาจจะเป็นรอง กลุ่ม B นิดนึงที่ออสเตรเลียอยู่กับเวียดนาม นะครับก็ค่อนข้างที่จะแข็งนะฮะกลุ่ม B กลุ่มที่สบายหน่อยก็คือกลุ่ม A ครับกลุ่ม A เนี่ยเจ้าภาพอินโดนีเซียเนี่ยก็อยู่ร่วมสายกับทีมชาติกัมพูชาติมอร์เลสเตแล้วก็ฟิลิปปินส์ แต่ก็ประมาทอะไรไม่ได้ครับ เพราะว่าบรูไนก็สร้าง ปรากฏการณ์นะครับในการเปิดสนามในทัวร์นาเมนต์นี้เลยเมื่อวานเนี่ย นะครับสามารถเฉือนเอาชนะกัมพูชาไปได้3-2 และที่ น่าดูที่สุดคือการยิงกัมพูชา3ลูกรวดเลยครับ นะครับทำให้กัมพูชาเนี่ยต้อง ลำบากแล้วครับงานเนี้ย กัมพูชาลำบากมากเลยในการพ่ายแพ้ครั้งนี้จะต้อง แก้ตัวนะครับ กับทีมชาติฟิลิปปินส์แล้วแก้ตัวกับเจ้าภาพให้ได้ ไม่งั้นโอกาสตกรอบมีถึง 90% แล้วครับตอนนี้ใครทัวร์นาเมนต์นี้ใครแพ้เนี่ยโอกาสตกรอบ 90% ทันที นะครับเพราะว่ามันเป็นทัวร์นาเมนต์ที่เขาจะต้องมา คัดเลือกอีกทีสำหรับทีมอันดับ 2อันนี้ฮะเป็นสิ่งที่เราต้องช่วยกันเชียร์ บรรยากาศทีมชาติไทยนะครับก็ได้ลงทำการฝึกซ้อมเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็สภาพของนักเตะเมื่อวานนี้มีอาการ เหนื่อยล้าในการเดินทางนิดหน่อยนะครับที่มาจากเมื่อวันก่อน แต่ในวันนี้นะครับนักเตะทุกคนเนี่ยมีความรู้สึกสดชื่นนะครับแล้วก็ ปรับสภาพร่างกายเข้ากับบรรยากาศที่เมืองสุราบายาได้แล้วครับ เพราะว่าตามที่นักเตะได้ให้สัมภาษณ์ ก็ได้บอกว่าการเดินทางค่อนข้างจะเหนื่อยนิดนึงเพราะมันมีการต่อเครื่องครับมันมีเครื่องบินบินตรงจากสุวรรณภูมิถึงสุราบายา จะต้องลงที่จาการ์ตาแล้วก็ต่อไปที่สุราบายาอีกก็เหมือนกับการเดินทางใกล้แต่กลายเป็นไกลนะครับ แล้วก็อากาศภูมิอากาศที่นั่น ก็แน่นอนครับ พื้นที่ทางใต้ลงไปจากประเทศไทยลงไปก็จะมีอากาศร้อนกว่าบ้านเราหน่อย นะครับก็อินโดนีเซียเนี่ยก็น่าจะมีอุณหภูมิที่สูงกว่าเรา ดังนั้นนักเตะไทยเราเนี่ย จะลงทำการแข่งขันในวันที่ 22 เวลาบ่าย 3 โมงและวันที่ 25 ในเวลาบ่าย 3 โมงนะครับ เราก็ต้อง save กำลังให้ดีครับ แต่ก็ไม่น่าเป็นห่วงนักครับ เพราะว่าทีมชาติชุดนี้นะครับ โดยผู้จัดการทีมคุณชนชนกชิดชอบเนี่ย นะครับ ได้เปิดเผยออกมาแล้วครับว่ามีการดูแลทางด้านร่างกายฟิตเนสกำลังอย่างดี ด้วยระเบียบวินัยที่เข้มข้นภายในทีมครับ ทำให้เราก็เบาใจลงหน่อยเกี่ยวกับพละกำลังของน้องๆกลุ่มนี้นะครับ แต่ก็อย่างไรก็ตามเนี่ย นะครับ เราแข่งทัวร์นาเมนต์ที่ต้องแข่งในเวลาบ่าย3 2แมตช์ก่อนที่จะเข้ารอบต่อไปด้วยนะครับ และเจอทีมแข็งแกร่งในวันที่ 25 ในเวลาบ่าย3อย่างมาเลเซียเนี่ย แมตช์ต่อไปคือวันที่ 27 เลยได้พักแค่วันเดียวครับ ถ้าเกิดเราเข้ารอบได้นะครับ อันนี้ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกัน แต่นะครับก็อุ่นใจที่ทีมชาติไทยเราเนี่ยมีการเตรียมร่างกายมีการฟิตซ้อมมาอย่างดี ประมาทไม่ได้เหมือนกันครับ เพราะว่าทุกทีม ในระดับเยาวชนรุ่นนี้เนี่ย ทุกทีมเนี่ยเตรียมทีมมาอย่างดีทั้งสิ้น จะเห็นได้ว่าทีมที่พ่ายแพ้นะครับ อย่างทีมชาติกัมพูชา นะครับ หรือว่าพ่ายแพ้เมื่อตอนกลางวันเนี่ย ทีมชาติลาวอย่างเงี้ยฮะ ก็ต้นน้ำไม่ได้เล่นขี้เหร่นะครับ ถือว่าเป็นนักเตะที่มีคุณภาพพอสมควรแล้วก็ฟิลิปปินส์ด้วยที่พ่ายแพ้ให้กับเจ้าภาพไปเมื่อวานเนี่ย ก็ต่างมีตัวผู้เล่นดีๆ และมีฝีเท้าที่ค่อนข้างจะดีด้วย เพียงแต่ว่ามันมาพ่ายแพ้กันในด้านแท็กติก ด้านระบบทีมส่วนใหญ่แล้วจะพ่ายแพ้กันในด้านระบบทีมแท็กติกในการเล่นทั้งนั้นเลย มีการเล่นของนักเตะซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยพัฒนาการในช่วงนี้ ร่างกายกำลังเนี่ยใกล้เคียงกัน น่ากลัวพอๆกัน แต่มันมาผิดพลาดหรือว่ามันมาแพ้กันแบบหลุดลุ่ย แพ้กันค่อนข้างจะเยอะเนี่ย เพราะความละหลวมเพราะความประมาท หรือการเล่นที่ผิดพลาดกันเอง ตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ผมคิดว่านะ ทีมชาติใดก็ตามแต่ที่อยู่ในรุ่นอายุเยาวชนเหล่านี้เนี่ย ถ้ามีการฟิตซ้อมที่ดีมีการวางแผนที่ดีทางด้านเทคนิค ทางด้านการเล่นอย่างละเอียดนะยกระดับการโค้ชนะการวางแผนขึ้นได้ แล้วก็ยกระดับนักเตะขึ้นไม่ใช่ฝีเท้านะครับ ยกระดับในการเล่นเป็นทีมได้เนี่ย ก็ได้เปรียบคู่ต่อสู้และสามารถถล่มคู่ต่อสู้ได้หลายประตูด้วย มันเป็นการวัดกันนะครับ มันเป็นคุณภาพของฟุตบอล ตอนนี้คุณภาพฟุตบอลที่เรากำลังจับตามองนะ ก็คือทีมชาติอินโดนีเซีย ทีมชาติ ออสเตรเลีย ทีมชาติเวียดนาม แล้วก็ทีมชาติไทย เรามีสอดแทรกเข้ามาอีกทีมชาติหนึ่งก็คือมาเลเซียครับ ที่น่าจับตามองในทัวร์นาเมนต์นี้ ว่าวิวัฒนาการนะครับ การฝึกซ้อมการวางแผนของแต่ละทีมที่กล่าวถึงเนี่ยในระดับเยาวชนเนี่ยทีมไหนจะนำหน้าหรือว่าล้ำหน้ากว่ากัน ตรงนี้เป็นจุดเป็นจุดตายในการชนะในทีมระดับเยาวชนครับ เดี๋ยวเรามาร่วมเชียร์ร่วมกันครับ ให้กำลังใจทีมชาติไทยในทัวร์นาเมนต์นี้ร่วมกัน แมตช์แรกวันพรุ่งนี้เวลาทุ่มครึ่งครับ เดี๋ยวทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติสิงคโปร์ซึ่งเขาบอกว่าเขาจะชนะทีมชาติไทย จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามร่วมกันครับ